ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะและจากข้อมูลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการชุมนุมของคนเสื้อแดงโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มีการชี้ชัดออกมานะคะว่าได้มีกองกำลังติดอาวุธเข้ามาแฝงตัวอยู่ในการชุมนุมของคนเสื้อแดงและก็มีส่วนสำคัญแหละค่ะที่ทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นนั้นและด้วยผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงแบบนี้แหละค่ะก็ทำให้คนเสื้อแดงบางส่วนนั้นเกิดความไม่พอใจและมีการรณรงค์นะคะที่จะรวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะปลดคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนในช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่บริเวณสี่แยกลาดประสงค์ค่ะและขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นนางสาวจิตราคชเดชและตัวแทนกลุ่มจับตาการทำงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เข้าไปยื่นจดหมายเปิดผนึกต่อคณะกรรมการสิทธิเพื่อเรียกร้องนะคะให้มีการตรวจสอบการทำงานของคณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐานกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติโดยมีศาสตราจารย์ดรอมราพงษาพิษประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติรับจดหมาย
ก็คืออยากให้ตรวจสอบนะคะเอ่อการทำงานของคณะทำงานข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐานกรณีการชุมนุมเล็กน้อยค่ะ คือพวกเราเป็นเอ่อกลุ่มประชาชนชื่อกลุ่มว่ากลุ่มจับตาการทำงานของคณะกรรมการสิทธิ์นะคะแล้วก็ได้อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์เอ่อเรื่องของการสิทธิมนุษยชนฉบับวันที่เจ็ดนะคะแล้วก็เห็นว่ามีร่างเอ่อสรุปร่างออกมา ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อร่างจริงหรือเปล่าเพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นแต่ว่าเอ่อในนั้นน่ะก็มีข้อความหลายข้อซึ่งเราเป็นกังวลว่าเอ่ออาจจะเป็นเอ่อข้อมูลที่อาจจะไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่เป็นกลางอะค่ะก็เลยอยากให้ตรวจสอบการทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้พูดต่อ
ค่ะแล้วก็มีหนังสือนะคะว่าด้วยวิชาสิทธิมนุษยชนค่ะ
อ่าโอเค โอเคเล่มหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ในนี้นะคะจะมีรายชื่อของ โทษนะคะรายชื่อของผู้เสียชีวิตจากกรณีสลายการชุมนุมทั้งหมดค่ะ
อืม
เอ่อเดี๋ยวกลัวท่านอาจารย์จะอ่านไม่เห็นนะคะเดี๋ยวเรามีแว่นขยายให้ด้วยนะคะ
อ่า อ่า โอ้ยอย่างนี้มันต้องถ่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ค่ะมอบแว่นขยายให้ด้วย
โอเค
ค่ะ
เอออยากเรียนถามว่าแล้วร่างจริงนี่คือจะ ออกมาได้เมื่อไหร่อะคะอาจารย์
ก็เนี่ยยิ่งได้ให้ตรวจเยอะก็ก็ต้องใช้เวลาตรวจ
อืมแต่ว่าก็ยังกำหนดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตรวจสอบ ใช่
คะแล้วจะมีการเอ่อเรียกเอ่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าไป มีส่วนร่วมหรือว่าให้ปากคำเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้ต้องต้องดูในรายละเอียดอ่ะเอ่อ ขึ้นอยู่กับว่า พบ ส่วนไหนที่คิดว่าควรจะต้องเพิ่มเติม
เพราะว่าเห็นทางเมื่อวันก่อนกลุ่มกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิตทางวัดปทุมเขาก็เข้ามา
อืมมาแล้ว
อืมอยากจะ ก็คือก็เป็นห่วง ว่าว่าคิดว่ารายงานนี้มันจะเป็นเอกสารของที่ออกมาโดยทาง ทางหน่วยงานของของรัฐนะคะหรือว่าเป็นคณะกรรมการอิสระแต่ว่ามันก็จะเป็นหลักฐาน ต่อไปในระยะยาวอะค่ะก็อยากให้มีความน่าเชื่อถือ
โอเคขอบคุณค่ะก็จะพยายาม
แล้วก็ หลักฐานที่ส่วนใหญ่ที่ดูจากข้อมูลจากสอชนี่มีข้อมูลจากด้านอื่นบ้างไหมคะที่กรรมการสิทธิ์ใช้ในการพิจารณา
มันมีอะไรนะพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสาร
ซึ่งซึ่งสอบแยกกับคอปใช่ไหมคะก็คือไม่ไม่ได้สอบพร้อมกัน
แยกค่ะแยก
เพราะว่า
แล้ว
ค่ะก็มีเพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงาน ยู พี อาร์ ของคณะกรรมการสิทธิ์ที่ส่งให้สภาประชาชาติซึ่งในนั้นก็มีการระบุว่ามีการใช้กำลังเกินเอ่อเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐในนั้นนะ
ใช่ ใช่
ใช่
คะซึ่ง
เล่มนี้ก็มีนะ
เอ่อซึ่งก็ในนี้แต่ว่าเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในข่าวที่เขียนออกมาก็คือไม่ไม่
นั่นน่ะสิคุณก็ยังไม่ได้เห็นเลยแล้วข่าวก็ไปตัดมันนิดนึงตรงนี้ตัดตรงโน้น
ไม่มี
แล้วทำไมถึงวันที่แปดนี่ถึงต้องเลื่อนออกไปคะตามกำหนดเดิม
ก็เนี่ยก็มันยังมีข้อข้อวิจารณ์ตั้งเยอะแยะก็ต้องเลื่อน
แต่ว่ากำหนดใหม่นี้ก็ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยิ่งยิ่งเตือนเยอะอย่างนี้เราก็ยิ่งต้องตรวจอย่างอย่างเคร่งครัดขึ้นก็ใช้เวลา
แต่มันไม่ได้มีผลเรื่องที่ว่าต้องออกภายในออกมาภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี มันเลยมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีใครเขาเขาไม่ได้มีใครว่าอะไรเท่าไหร่
ถ้าสมมติว่ากำลังคิดว่าถ้าสมมติว่าทางกรรมการสิทธิ์จะสามารถเปิดเผยตัวร่างที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะออกมาแล้วก็ฝ่ายอื่นๆที่เขา อาจจะแบบ ภาคประชาสังคม
เป็น public hearing อะไรเงี้ย
อื่นๆเนี่ย จะสามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะต่อทางกรรมการสิทธิ์แล้วก็อนุกรรมการได้ว่าตรงไหนที่น่าจะเพิ่มเติมหรือว่าตรงไหนที่เขาเห็นว่าแบบ
ก็ไหนๆคุณก็ว่ากันมาแล้วขอไปแก้เอง
มันไม่ work
ครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
เออได้อย่างจำนวนเก็บไว้
อ้าว
ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็ในเนื้อหานะคะของจดหมายร้องเรียนก็มีการตอบโต้ผลการตรวจสอบของทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดังนี้ค่ะ คือกรณีที่หนึ่งนะคะจากผลการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิที่ระบุว่าการขอคืนพื้นที่เมื่อวันที่ สิบ เมษายนเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชนทั่วไปรัฐบาลทำไปตามมาตรการที่ได้ประกาศจากเบาไปหาหนักจึงเป็นการกระทำภายใต้กฎหมายที่ให้อำนาจไว้และผู้ชุมนุมต่อต้านและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐทั้งยังมีกลุ่มชายชุดดำติดอาวุธปะปนอยู่กับผู้ชุมนุมถือว่าเป็นผู้สนับสนุนที่พร้อมใช้ความรุนแรงดังนั้นการชุมนุมดังกล่าวจึงไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธซึ่งในเรื่องนี้คนเสื้อแดงกลุ่มดังกล่าวก็ได้ตอบโต้ว่าชี้ให้เห็นถึงข้อสงสัยต่อความน่าเชื่อถือเพราะรายงานตรวจสอบฉบับนี้ไม่ได้ยึดหลักกติการะหว่างประเทศที่ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองในการจัดทำรายงานและยังส่งเสริมให้รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับประชาชนได้โดยชอบตามกฎหมายกล่าวคือคณะกรรมการสิทธิ์ได้ให้ความชอบธรรมในการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินในการนำทหารพร้อมกำลังอาวุธครบมือ ออกมาปฏิบัติการกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันที่ สิบ เมษายนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้การชุมนุมนั้นก็เป็นไปโดยสงบและไม่เคยมีรายงานข่าวถึงการใช้อาวุธร้ายแรงจากผู้ชุมนุมแต่อย่างใดโดยไม่ได้คำนึงถึงหลักการในความได้นะคะในหลักของความได้สัดส่วนนะคะในการใช้กำลังอาวุธและเนื้อหาของกฎหมายในพรกฉุกเฉินที่มีการลดทอนสิทธิของพลเมืองไทย ในกรณีที่สองจากผลการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิที่ระบุว่าการเสียชีวิตหกศพในวัดปทุมวนารามยังไม่สามารถชี้ชัดว่าผู้ลงมือเป็นฝ่ายใดซึ่งคนเสื้อแดงกลุ่มดังกล่าวได้อ้างถึงรายงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคอปและรายงานของ Human Rights Watch ว่าการเสียชีวิตดังกล่าวน่าเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐแต่เหตุใดคณะกรรมการสิทธิ์จึงอ้างว่าไม่สามารถรวบรวมพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าใครเป็นผู้กระทำกรณีที่สามการที่คณะกรรมการสิทธิ์เห็นว่าการสั่งปิดสถานีโทรทัศน์ People Channel ซึ่งเป็นสื่อมวลชนที่มีความเห็นแตกต่างจากรัฐบาลไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเท่ากับว่าที่ผ่านมารัฐบาลในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่เคยละเมิดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดความเห็นในการชุมนุมและการรวมกลุ่มตามกติกาสากลเลยใช่หรือไม่แสดงให้เห็นว่าการจัดทำรายงานฉบับนี้มีที่มาของแหล่งข้อมูลที่ไม่เป็นกลางและขาดความน่าเชื่อถือกล่าวคือรายงานได้มีการอ้างถึงแหล่งข้อมูลจากรายงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช ซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าสอชนั้นเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นเพื่อควบคุมดูแลการชุมนุมของกลุ่มนปช ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ารายงานที่จัดทำโดยสอช จะมีความโน้มเอียงไปในทิศทางสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลด้วยเหตุผลดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น ทั้งกลุ่มจับตาการทำงานคณะกรรมการสิทธิ์ก็เห็นว่าคณะกรรมการแสวงหาข้อเท็จจริงไม่ได้มีความตั้งใจและไม่ได้มีเจตนาที่แท้จริงในการแสดงหาในการแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพลเมืองทางกลุ่มจึงมีคำถามดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการสิทธิ์จะแสดงความรับผิดชอบต่อการเผยแพร่รายงานที่ล่าช้าเกินกว่าที่ระเบียบกำหนดไว้อย่างไร สอง เหตุใดจึงเลื่อนการเผยแพร่รายงานครั้งล่าสุดออกไปอีกและจะให้คำมั่นต่อสาธารณะอย่างไรว่าจะมีการเผยแพร่รายงาน สาม เพื่อความโปร่งใสในการทำงานของคณะกรรมการสิทธิ์ควรแถลงกระบวนการและขั้นตอนการจัดทำรายงานฉบับนี้ต่อสาธารณะและเปิดโอกาสให้ประชาชนและสื่อมวลชนได้ร่วมซักถามในงานแถลงข่าวด้วย และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะของความยากลำบากในการค้นหาความจริงกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะคะซึ่งก็มีแนวโน้มออกมานะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการอิสระชุดใดก็ตามที่มีการสรุปผลการตรวจสอบกันออกมาไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของคนเสื้อแดงก็จะนำมาซึ่งการต่อต้านถึงขนาดมีการเข้าชื่อกันปลดนะคะออกจากตำแหน่งกันเลยทีเดียวค่ะและช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน